หนูเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยค่ะ เขาคบหนูที่เงินทั้งนั้น หนูเลยมีความจำเป็นจะได้เลี้ยงผู้ชาย หนูไม่ได้ซีเรียสกับผู้ชายที่เข้ามาแล้วผ่านออกไป
ไม่ได้สวยแต่มีเงินนะ จะซีเรียสทำไมล่ะคะ หยุดเดาหยุดคิดกันไปเองได้แล้ว เมื่อแม่น้ำหนึ่งออกมาตอบชัดความจริงแบบหมดเปลือกว่างานแต่งงานและสินสอดทองหมั้นทั้งหมดเป็นเงินของใคร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแม่น้ำหนึ่งกันเลยค่ะ
คือหนูเห็นหลายท่านเอาคลิปหรือรูปภาพอะไรเงี้ย บรรยากาศในงานหรือรูปงานแต่งไปลง หนูก็เลยเห็นคอมเมนต์คุณคุณคนเนี้ยนะ แม่ออกเงินเองหมดเลยปะ ใช่แล้วค่ะ หนูเป็นคนออกเงินเองหมดเลย รถแห่ตอนเช้า แล้วก็ วงดนตรีโต๊ะจีน แล้วก็ backdrop ของ organize เจ้าสาว แล้วก็เงินสินสอดเงินหนูโฉนดที่ดินเป็นของหนู ทุกอย่างในงานเป็นของหนูหมดเลยนะคะ หนูเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่หาเงินได้ หนูเป็นกำลังหลักในการหาเงิน ตัวสามีตัวฟิล์มเนี่ย เขาเป็นคนคอย support หนูอยู่หลังบ้าน ก็คือช่วยกันทำงาน หนูพูดแบบนี้เลยนะ หนูเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดี หนูไม่ได้เป็นคนที่สวยมาตั้งแต่เกิด หนูคบกับใครอะ ไม่มีใครรวยหรอกค่ะ เขาคบหนูที่เงินทั้งนั้น เพราะหนูไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ ที่ที่สวยที่จะเลือกผู้ชายรวยๆได้ หนูเลยมีความจำเป็น จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ขายของวันละ เจ็ดแปด ชั่วโมงนั่งไลฟ์เพื่อให้ตัวเองรวยมีเงิน จะได้เลี้ยงผู้ชาย เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากท้องทุกคน แล้วหนูมีเงิน หนูปลอดภัยจากทุกสิ่งบนโลกใบนี้เลยค่ะ ทันทีที่หนูมีเงิน เพราะว่าหนูมีเงินแล้ว ไม่ต้องห่วงหนูว่าเขาจะอยู่กับหนูเพราะเงิน เขาอยู่กับหนูเพราะเงินก็อยู่ไปค่ะ วันใดเขาไปจากหนู เงินก็ยังอยู่กับหนู เงินไม่ได้ติดตัวไปกับเขา บ้านรถโฉนดที่ดิน ทรัพย์สินทุกอย่างเป็นชื่อหนูหมด ไม่ใช่ชื่อเขา หนูไม่ได้ซีเรียสกับผู้ชายที่เข้ามาแล้วผ่านออกไป หรือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่กับฟิล์มไปได้อีกนานเท่าไหร่ ณ วันนี้หนูอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขที่สุด มันดีที่สุด หนูพอใจแล้ว หนูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน หนูกลับมาสดชื่นมามีชีวิตชีวามากขึ้น ก็จากผู้ชายคนนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หนูผ่านด้วยกันมา คนไม่ได้รับรู้ไม่ได้เห็น ไม่เป็นไร และหนูก็ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง แค่ทุกวันนี้หนู happy หนูมีความสุขหนูพอใจแล้ว
เรียกว่าแม่น้ำหนึ่งออกมาตอบชัดเจนเต็มสองหูเลยว่าเงินที่ใช้จัดงานแต่งงานในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นเงินของแม่น้ำหนึ่งเพียงคนเดียว ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเธอไม่ซีเรียสถ้าจะบอกว่าผู้ชายมาคบเพราะหวังเงินเพราะแค่ทุกวันนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสามีหนุ่มฟิล์มก็พอแล้วค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ